วันนี้เราอยู่ในธีมอะไรนะครับอาจารย์วิชาครับผม
วันนี้เราจะมาธีมแบบ เผาผลาญเลยวันนี้
เผาผลาญเลยเหรอครับ
เผาผลาญไขมันครับ
แน่การเลือกผักที่มีโปรตีนสูงเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น คือไม่ต้องลงแค่ข้อปุ๊บแทงเลย
หลังจากครอบ
แค่ข้อปุ๊บแทงเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ D2C 2 หมอป่วนเชฟครับผมหมอท็อปครับผม
ครับผมหมอนุครับ
ผมเชฟซันครับ
ครับวันนี้เราอยู่ในธีมอะไรนะครับอาจารย์วิชาครับผม
วันนี้เราจะมาธีมแบบ เผาผลาญเลยวันนี้
เผาผลาญเลยเหรอครับ
เผาผลาญไขมันครับ
อื
แน่นอนครับผมว่าแบบโอ้โหกินกันเสร็จเนี่ยผอมกันไปเลยทีเดียวนะฮะ
ม
หอมกันเลยครับ
ผอมทันทีโอ้
อาหารก็เป็นส่วนอันหนึ่งที่สำคัญเนาะ
แน่นอนครับ
นะครับผมก็วันนี้อาหารที่เราจะทำเมนูแรกมีอะไรบ้างครับ
เมนูวันนี้นะครับเราทำเป็น grilled broccoli salad นะครับกับตัว poached egg
สุดยอดนะครับสำหรับตัวของบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีแป้งต่ำ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วมีโปรตีนสูงแล้วมีกากใยสูงโอ้โหมันคือเขาเรียกว่าครบเซตนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งแป้งต่ำเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ
superfood ทีเดียว ครับ
ครับ
แล้วยังไม่พอครับโปรตีนสูงแบบนี้ครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อคือ
ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อเราขยายใหญ่ขึ้นนะ
อืม
ครับ
ระบบเผาผลาญหรือเตาเผาพลังงานของเราเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะแบบนั่งเฉยๆก็ผอมได้
ครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำคือขยายกล้ามเนื้อของเราครับมาเริ่มกันเลยไหมครับเชฟ
ดูเหมือนไม่มีอะไรมากนะเนี่ย
เริ่มเลยไหมครับ ใช่สลัดไงครับจานแรกออเดิร์ฟ
ครับ
โอเคครับอ๋อครับ
โอเค แบ่งครึ่งกันก่อน
ใช่
นะครับแล้วก็หั่นแข่งกันไม่ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วก็ ตามอันนี้ก็ได้
เอาเล็กดีกว่ามั้งครับ
ครับ
ครับ
ผิดพลาดมันจะได้ผิดพลาดเล็กๆครับ
เราก็จะหั่นตามก้านของมันเลยครับ
อ๋อ
ตามก้านของมันนะครับ
เจอดีเลยครับหลายขนาด
ให้สังเกตดูนะครับว่า texture ของผมนี่จะค่อนข้างที่จะ
ของเชฟจะยาวครับของอาจารย์ท็อปจะสั้นนะครับ
จะยาวๆสั้นๆมีกุดบ้างอะไรบ้าง
texture
poached egg อะฮะ
เรา
เชฟ
ใช่เรามาทำไข่ดาวน้ำดีกว่า
อ๋อ
ไข่ดาวน้ำไข่ดาวน้ำ
ไข่ดาวน้ำ poached egg
มีเทคนิคอะไรไหมครับไข่ อะไรก็ได้ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ไก่ครับเทคนิคคือใช้นี่ครับ
ไข่ น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูครับผม เขาทำให้
อันนี้เราใช้เป็น Apple Cider Vinegar
อ่
ใช่ครับใช่
ACV
า
เร่งระบบเผาผลาญครับ
ครับผม
ตัวนี้เร่งระบบเผาผลาญครับคือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะคุมน้ำหนักรักษาสุขภาพนะครับตัว Apple Cider Vinegar สามารถช่วยท่านได้นะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้แบบเขาเรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นนะครับ เติมเข้าไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ๋อ
คิดเราก็ต้องมานั่งตวงมันจะไม่สนุกนะครับ
น้
ใช่ครับ
ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะ
โดยหลักการของพวกเราก็คือว่าก็ใส่เข้าไป
ใช่
แล้วก็ให้รู้สึกว่าประมาณนี้แหละใช่ไหมฮะไม่มีตวงนะครับสไตล์ของเราไม่มีตวง
ใครโชว์บอกต่อไข่เลยครับ
อาจารย์ท็อปเลยครับต่อไข่เร็ว
อย่านะฮะมาต่อไข่ใช่ไหมครับผม
ใช่
นี่ครับผมแล้วตอกครับ
อ่า
ยานะครับผม
โอ้โห
นี่สุดยอดครับ
เฮ้ยพอใช้ได้ครับต
ใช้ได้ใช้ได้
อกทำไข่คนให้ลูกทุกเช้าครับผม
ไม่มีเปลือกไข่อยู่ข้างในก็โอเคแล้วครับ
ที่ไหนครับ
การปรุงรสบรอกโคลี
น้ำปลา Vegan fish sauce นะครับ
อือหือ
เมนูนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับสายเวแกนก็สามารถที่จะทานได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
เวแกนเนี่ยก็มีหลายรูปแบบก็จะมีกลุ่มเวแกนที่ทานไข่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในเมนูนี้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มเวแกนที่ทานไข่ก็สามารถที่จะทำตามแบบนี้ได้เลยเน้นๆนิดนึงนะฮะขออนุญาตซูมมานิดนึงนะครับผม
อันนี้ตอนนี้สปอนเซอร์เข้าแล้ว
สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับใครอยากสปอนเซอร์มาได้เลยนะครับผมโชว์กันเน้นๆจัดๆนะฮะขยี้ให้ทุกเม็ดขยี้ให้ทุกจุดนะครับผมนะครับเหยาะเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวช่างภาพเราเขาไปตัดเองอาจารย์
เดี๋ยวไปตัดต่อเองนะฮะ
ใช่ครับ
เหยาะเข้าไป
เดี๋ยวนะ ช่างภาพตัดความเค็มได้ไหมครับเนี่ย
นะฮะ
มันไม่เค็มอยู่แล้วเดี๋ยวเรา dilute ด้วยไวน์ขาว
ไม่เค็มนะ
อ๋
อ๋อ
นี่
อ
น้ำเริ่ม simmer แล้วครับอาจารย์
simmer ครับจะ
Simmer ครับผม simmer นะครับน้ำเริ่ม simmer นะครับ
เห็นไหมเดือดเดือดปุดปุด
ปุดปุด
โอ้
อ๋
เทคนิคก็คือเรา
โหเฮ้ยอะไรครับมันดีด
อ
จะวนน้ำครับแล้วเราใส่ไข่ลงไปไม่ได้ครับ
แล้วเราก็ปล่อยให้เขาแบบ ม้วนตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มลอยขึ้นมานิดๆครับแปลว่า
อ๋อ
เริ่มสุกแล้ว
และอันนี้ดูยังไงฮะสุกไม่สุกพร้อมกินเพราะว่าถ้าเป็น poached egg เนี่ยบางทีมันจะต้องแบบ ข้างนอกสุกๆข้างในมันยังเหลวๆ
ใช่มันนี่
อ่
นิดๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
า
ข้างในนี่คือส่วนใหญ่ถ้าผมชอบจะชอบแบบไหลเลย
ไหลเลยใช่ไหมครับ
ไข่ขาวสุกนิ่มๆกำลังดีแล้วก็
อ๋อ
ไข่แดงต้องเป็นแบบลาวาเลยฮะ
ไข่แดง ใช่ตัดออกมาแล้วก็ไหลอะไรอย่างเงี้ย
ไหลเลย
อืม
นี่
เหมือนคล้ายๆบัวลอยไข่หวานนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับจริงๆบัวลอยไข่หวานก็
ก็
อารมณ์
อารมณ์
ใช้
คล้ายๆ
เดียวกัน
อารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เขาจะต้มไปในน้ำเชื่อม
น้ำหวานน้ำเชื่อมนะครับเอา
ใช่
อ๋อ
กันให้เบาหวานขึ้นกันไปเลยนะครับผม
อืมใช่ครับอันนี้เป็นตัวชีสครีมที่เราจะทานคู่กับสลัด
โอ้นี่มีหลายรสชาตินะครับยี่ห้อนี้เขามีหลายรสนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กินเล่นก็ได้นะครับลูกสาวผมชอบกิน
ไว้นี่ก่อนนะ
ครับผม
คือถ้า snack หรือว่าขนมเนี่ยฮะสำหรับเด็กเนี่ยบางทีเราจะไปนึกถึงการกินขนมนู่นขนมนี่นะครับผมคิดว่าการกินชีสแทนพวกขนมหวาน
ครับ
หรืออะไรที่มันเป็นแบบพวก
หกอันเนาะ
กรอบๆหรือของทอดเนี่ยผมว่าทานชีสดีกว่า
อาจารย์น้ำมันมะกอกลงเลยครับกระทะ
นะครับสูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับก็คือ ไม่ดูปริมาณนะฮะไม่ตวงใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็สาดลงไปนะครับอันนี้มัน feeling ของการย่างเนี่ยน้ำมันมะกอกก็จะแบบน้อยนิดนึง
ใช่ครับ
ผมเรียนมาจากเทปที่แล้วครับมี
ครับ
อืม
ครับผม
การพัฒนานะครับผม
ครับผม
ครับสุดยอดครับ
ถ้าย่างเนี่ยก็น้อยนิดนึง
ปัญหาคือเชฟสาดแล้วมันอร่อยไง
ครับ
แล้วเราไปสาดแล้วมันจะอร่อยไหม
ตามเสร็จยังครับผม
เสร็จแล้วอันนี้เราใส่ครีมลงไปครับ แวบเอาเลยครับอาจารย์ฝากลงครับ
ได้ครับผม
มีที่คีบครับนี่ครับ
มันติดอันนี้หมดแล้ว
ถ้าใช้มือจะดู professional กว่านะครับ
ครับผม เดี๋ยวเรารอเราจะ
อ่า
grill เขาถ้าเราขยับเขามากอุณหภูมิมันจะไม่พอ
ครับ เอ๊ะวันนี้รายการเชฟป่วนหมอหรือหมอป่วนเชฟอะอาจารย์ท็อป
อ๋อ เชฟมีการพัฒนามากนะดู
อ่า
โอ้
สาดไวน์ขาวลงมาครับ ไวน์ขาวกับน้ำปลาเป็นไงอาจารย์ combination
ก็คงจะดีมั้งครับไม่รู้ จะรู้ไหมเนี่ย
อันนี้ได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้วครับ
นี่ก็ทำอยู่คนเดียวนะไม่มีใครสนใจ
ขาวขาวขาว
แล้วไงฮะอันนี้ก็อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นไงฮะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับผม
แล้วเรา ก็ปิดให้เขาสุก
อ๋อเราก็จะปิดเวลาเราใส่ไวน์เข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ โอ้โหมี
อันนี้จะได้
ไวน์ใช่
กลิ่นไวน์ขึ้นมาเลยครับผม
อบหน่อย
ไวน์ก็จะให้ความแบบ fruity ความเปรี้ยว acid โดยเราไม่ต้องเติมน้ำตาลหรือมะนาวอะไรเลย
อ๋อ ดีมากๆเลย
บรอกโคลีก็จะอร่อย
คือข้อสำคัญของอาหารเนี่ยพอเราต้องการรสหวานเราก็มักจะไปเติมน้ำตาล
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็มักจะทานน้ำตาลมากเกินไปโดยที่มันไม่จำเป็น แต่ถ้าเรารู้เทคนิคเนี่ยอย่างที่เชฟสอนเมื่อกี้ครับในการที่จะใส่ไวน์ขาวเข้าไป
ครับ ครับ
เพื่อให้ได้แบบ acid ของมันกับความหวานของมันจากธรรมชาติเนี่ยมันก็จะดีกว่าได้จากน้ำตาลที่ผ่านแบบเขาเรียกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
process ต่างๆนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
มาแล้วครับไฮไลท์ครับ
โอ้โหต้องโดนครับผม
<laughs>
เฮ้ย
เชฟเขาเอานิดเดียวนะอาจารย์ท็อปยาวเยอะยาวเยอะ
ดูดีมากๆเลยดูดีมากๆเลยพอใส่ปุ๊บกลิ่นมันหอมขึ้นมาเลย
ผมเตรียมเครื่องไว้ก่อนอันนี้เราก็ top ด้วยพาร์เมซาน
ผมเป็น commentator ให้
สุดยอดครับ
ชีส
อ๋อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็
เห็นเป็นแผ่นไหม
อันนี้คือตั้งใจเป็นแผ่นไม่ได้เป็นฝอยๆเพราะว่าเวลาใส่สลัดดูอย่างนี้มันจะดูแบบ
ครับ
กินได้เป็นแผ่นๆมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาเลยไหมครับนี่จัดได้เลยครับ
จัดได้เลยครับลงครีม
อาจารย์ท็อปยังไม่รู้เลยว่าจะจัดอะไร
ใช่ฮะ จัดอะไรวะ
ช่วยไกด์นิดนึงครับ
เดี๋ยวผมจัดก่อนดีกว่าอาจารย์
ฮะ
จานแรก
เชฟจัดก่อนก็เสร็จเด้อย่างนี้เสร็จ
โอ้ ไม่ได้ดิเรียนแบบเรียนแบบแค่บอกว่าจะต้องใช้อะไร
ผมจัดเอง
ไม่เดี๋ยว
นะ
ไม่ได้
ผมบอก
step
มันจะมีครีมซอสนี้นะครับอาจารย์
ครับ
มีครีมซอส
มีครีมซอส
มีบรอกโคลีมีไข่
ไข่
เดี๋ยวไข่ผมเอา
มีชีสมีอัลมอนด์
คือให้ผมจัดอะไรบ้างต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปหยิบนู่นหยิบนี่มามั่วไปหมด
แล้วก็สุดท้ายเราจะโป๊ก top ด้วยผงนี้
อ๋อ
เป็นผงคะน้าใบหยิก
ผงคะน้าใบหยิกอะครับ
คะน้าใบหยิกเอาไป dehydrate แล้วปั่นเป็นผง
ขอโทษครับตอนแรกผมก็เลยบอกว่า
นึกว่าเป็นผงชาเขียว
ชาเขียว
โอ้นึกว่าผงชาเขียว
ผมว่าชาเขียวครับอาหารช่วย burn ครับ
ใช่กำลังจะมากำลังจะจัดเลยเนี่ย
มันเริ่มแน่นไปหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ จารย์นุชานะครับไม่รู้ซะแล้วนะครับผม
โอ้โห
อย่าครับนี่แค่นี้พอครับโอ้โหเฮ้ยศิลปะครับ
เออ
เนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับ
เอาได้ฮะอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ครับ
<laughs>
ชอบมากเลยฮะ
อ๋อ
อันนี้ต้องมาครับผม
ระหว่างนี้ผมจัดไปด้วยเลยกันนะ
อุปกรณ์นี้ อาจารย์เป็นหมอผ่าตัดจะคุ้นเคยนะครับ
ครับผมชอบ
ดูมีความทะมัดทะแมงในการใช้อุปกรณ์ครับ
อย่านะฮะอย่านะครับผมอย่า เป็นไงอึ้งอะเดอึ้งความสวยใช่ไหมฮะ
ครับถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว
ยังไงครับเชฟ เห็นเชฟบอกว่ามันยังมีแบบเขาเรียก final touch
เอ้า
ใช่ก่อน
อยู่
เสิร์ฟไงครับ
ไม่ใช่ชิมเลยเหรอ
ยังดิครับ เพราะว่า
โอ้
ผมบอก
<laughs> อ๋อ
inspiration ผม จากการไปภูเก็ตมาล่าสุดไงครับ
ครับ เดี๋ยวครับ
ไหนครับ
เดี๋ยวเราจะ
อันนี้ซื้อมากับซื้อกลับมาจากภูเก็ตหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ กลับมาจากภูเก็ตไม่แตกแน่นอน เดี๋ยวเราจะลมควันกันนิดนึงครับ
โอ้
อ๋อ
แล้วอาจารย์จะได้กลิ่น
ดูแพงขึ้นมาใช่ไหมครับบอกอาจารย์ท็อปเนี่ย
คือไม่ต้องลงแค่ข้อปุ๊บแพงเลย
<laughs> หลังจากครอบ <laughs>
แค่ข้อปุ๊บแพงเลยครับ
step เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยนะครับ
โอ้โห
พอควันพอดีก็ช่วยผมยกท่อออก
ไหนครับ อ๋อ หมายถึงว่าพอควันพอดี
อ๋อปล่อยควันเข้าไปแล้วอาจารย์ท็อปปิดให้ทันนะ
พอดีคือยังไงครับ พอดี
ก็เอาให้มันดูมี
โอ้โห
ปกคลุม
อุปกรณ์
โอเคนะครับ
เอาออกได้เลยครับแล้วก็
เอาละครับ
อาจารย์
สุดยอดฮะ ขอบคุณครับ
ที่นู่นเขาจะเสิร์ฟอย่างนี้นะอาจารย์ สมมติวางนะครับ
อ่าฮะ
ตอนเสิร์ฟ วางเลยครับอาจารย์
วางเลย
สมมติอาจารย์เป็น guest
ครับ
ก็เสิร์ฟ
คือแบบ
เอามาครอบเอามาครอบ
ก็หน้าเลย
คือกลั
เอามาครอบนิดหนึ่งหายใจไม่ออก
กลัวไม่ได้กิน
วไม่ได้กิน
ของหมอนุครับ
กลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กิน
กลิ้ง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 
จันทยาครับผมขออนุญาตเสิร์ฟ แล้วครับ
เฮ้ย
เชิญครับ
สำลักควันครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับต้องมีเครื่องวัดออกซิเจนให้ผมด้วยนะครับว่าออกซิเจนผม
ชิมครับชิม
drop หรือเปล่าครับ
สุดยอดเลยครับ
ผมรอข้างหลังนะครับให้สเปซสองหมอ
ฮะ อาจารย์ท็อป
นะ
กินแล้วคอมเมนต์นิดนึงครับทำงานด้วยครับ
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะก็ ตัวบรอกโคลีที่เราใส่ตัวน้ำปลาไปมันก็แบบรสชาติกลมกล่อมดีครับ แล้วก็
อืม
มันก็แบบ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่แข็งอ่ะมันก็แบบนิ่มๆแล้วมันก็กรอบข้างนอกด้วยเพราะเราย่างไง
ครับ
ย่างแล้วก็ทำให้บรอกโคลียังกรอบอยู่เนาะเราได้ส่วนผสมลงตัวนะ
คืองี้ฮะตัวอาหารกลุ่มพวกนี้นะครับถือว่าเป็นแบบดีต่อสุขภาพมากๆหนึ่งคือด้วยตัวไข่เนี่ยเขาก็มีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยวิธีการทำเนี่ยเราทั้งใส่
อืม
Apple Cider Vinegar ใช่ไหมครับแล้วก็ต้ม
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่แบบดีต่อสุขภาพ แล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีมากๆเลย
ครับ
โดยเฉพาะตัว Apple Cider Vinegar ยังไม่พอครับ ตัวบรอกโคลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผักที่มีแป้งต่ำและโปรตีนสูง
ครับ
แบบนี้ก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีโดยเฉพาะกลุ่มเวแกนที่ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ทานเนื้อสัตว์เนี่ยการเลือกผักที่มีโปรตีนสูงเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น
อ่า โพแทสเซียมด้วยครับผม
นั่นเองครับดีมากๆไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม
ครับ
แมกนีเซียมนะครับโปรตีนแล้วก็กากใยก็ดีมากๆครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับสำหรับเมนูแรกครับผม
โอเคครับ สำหรับเมนูแรกนะครับชื่ออะไรนะครับเชฟเมนู
ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษก่อน
Grilled broccoli salad with poached egg
อ่า
ภาษาไทยครับ
บรอกโคลีย่างน้ำปลากับไข่ดาวน้ำ
โอเคครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ
โอเคครับ ครับ
บรอกโคลีย่างน้ำปลากับไข่ดาวน้ำนะครับสุดยอดเร่งระบบเผาผลาญนะครับ
ครับผม
D2C ครับ2หมอป่วนเชฟครับผมหมอท็อปครับ
ครับผม ครับผม หมอนุครับ
เชฟซันคร
สวัสัดีคร
บ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
ับ
บ
สวัสดีครับ